ข้าวสุกเสร็จแล้วก็ตัดคลิปต่อเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ เฮาย่างหมูมาเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ นี่ครับ ย่างหมู เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ สวัสดีเอฟซีช่วงเช้าๆ ครับ ต่อจากคลิปนึ่งข้าวเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีเอฟซีฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีทุกท่านครับ มาเฮ็ดกับข้าวลูกสาวไปโรงเรียนครับ ผมย่างหมู เฮ็ดหมูน้ำตกเนาะพี่น้อง มาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ เอาเขียงเอาหยังมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ เฮ็ดหมูน้ำตกให้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกันครับ หมูก็ย่างเรียบร้อย แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฟ้าวครับพี่น้อง สวย อันนั้นสวย ย่างหมู <coughs> ให้เด็กๆ กินข้าวไปโรงเรียนครับ สาวก็บอกโอ๊กสิขึ้นม.1 ปีนี้แหละพี่น้อง ก็เลยขึ้นมาเฮ็ดกับข้าว พ่อบ้านเนาะครับ พ่อเลี้ยงเดี่ยวนี่แหละพี่น้อง ผู้เดียว ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนครับ ลูกยังกิน ลูกยังกินนะลูกนะ ลูกสาวเพิ่นก็แอ้วแอ้วอยู่ข้างหลัง สีหมอกครับพี่น้อง สีหมอก งามงามอยู่พี่น้องเอ้ย เลยหั่นเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยก็หกๆ เนี่ยหน่อยพี่น้อง ผู้เดียว <coughs> เอา เข้าบ้านผู้เดียว เป็นพ่อว่าเลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ เพิ่นจะกินหมูซั่นก็เลยจัดหมูจากตลาดมาว่านพี่น้อง ให้เพิ่น <coughs> ได้เฮ็ดน้ำตกสู่หมูกิน เอ้ย น้ำตกสู่ลูกกิน ครับ เจ้าของกินนำแล้วพี่น้อง ก่อนนี้ไปออกไปถ่ายคลิปนอกบ้านมื้อนี้ก็อ้ายลาวว่านัดกันสิไปต้อนนกเขาช่วงเช้าซั่น จะสิไปบ่ไปบ่รู้พี่น้อง <coughs> นัดกันต้อนนกเขาถ่าลาว ถึงลงมาพวกนี้ ลาวนัดไว้แล้ว ไอ้เหรียญครับ เซียนเหรียญเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง ต้อนนกเขาซั่น เซียนนี้คือเก่า เซียนรุ่นนี้แต่ว่าก็บ่เก่ง <coughs> ยังบ่ทันได้เก่งเรื่องนกเขาปานใด เพิ่นก็หัดเล่นคือกัน แต่ว่ารุ่นอ้ายเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นเซียนใหญ่ ตื่นมานี่ก็ <coughs> สิเว้าเรื่องนกเขาจักหน่อยล่ะพี่น้อง คนมักนกเขา สิเฮ็ดหมูน้ำตกครับ ย่างสุกแล้วเอามาเฮ็ดหมูน้ำตก เดี๋ยวก็แบ่งให้ลูกสาวกินไปเรียน ก็แบ่งให้พ่อตาเขาพี่น้องเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมเฮ็ดบ่เผ็ดดอกครับ เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้ ก็แต่งตัวเด้อ หากินข้าวเด้อ เตรียมไปสอบ เมื่อกำลังสอบปิดภาคปิดเทอมพี่น้อง หอม หอมเฮาก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าผมเอาใส่ถุงไว้คือผมล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดตีนตัดหยังผมเอาไปปลูกครับ ช่วงหัวเพิ่น เอาตัดหัวตัดหยังออก ผมล้างใส่ถุงไว้ เตรียม หมูน้ำตก แต่ว่าผมเลือกใส่พริกผงพี่น้อง ผมจะบ่ได้ใส่พริกซอยครับ พริกผงคนเลยง่ายพี่น้อง เฮ็ดคล้ายๆ ลาบหมูน้ำตกนะพี่น้อง ลาบหมูลาบง่าย แต่ว่าเฮ็ดสุกพี่น้อง ย่างสุก ลนไฟ สาวกินไปโรงเรียน สาวเดียวพี่น้อง ผิดแต่บ่มีบักนาวหวานลืมพี่น้องเอ้ย หมูน้ำตกเลย สิบ่แซ่บปานใดหรอก บ่มีบักนาว <coughs> มันออกส้มๆ ขาดไม่ได้ ผักหอมใบ ผักหอมนี่ครับ ชีไปเรื่อย บ้านผมเอิ้นชีไปเรื่อยเหมือนกัน ชีไปเรื่อย ไม่ว่าขันเลยนะ ไปเลยครับ บ่เห็นพี่น้อง ไม่ต้องเด็ดขาด หอมใบม่อน หอมใบม่อนนี่คือหอมอีหยัง คล้ายๆ ขึ้นฉ่ายเลย หอมเปรย์ หอม บ้านผมก็เอิ้นหอมเปรย์ หอมเปรย์ คือผักชีใบเลื่อย บางคนก็เอิ้นหอมเปรย์ บางคนก็เอิ้นชีใบเลื่อย หอมใบม่อน หอมหยังก็เอิ้นหอม กินฉุนๆ จักหน่อย อ๋อ ใส่หลาย ใส่หลายมันสิบ่งาม เดี๋ยวไปเอาปูน้ำปลาแล้วก็ปรุงให้พี่น้อง ตามด้วยปรุงรส ปรุงรสเนาะพี่น้อง น้ำปลา ไป ไป พอ สามช้อน ใส่หลายพี่น้อง ใส่หลายมันสิเค็ม พอมือ ขาดไม่ได้ พริกผงลืมตัวพริก ใส่น้ำปลาก่อน บ่เป็นหยัง ตามหลังก็ได้นะพี่น้อง พริก ไม่กินเผ็ด ตามด้วยแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คนตก พริกแต่ว่าบ่มีบักนาว ตามด้วย สูตรง่ายๆ ใครก็ทำกินได้ นี่ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวป่น ข้าวบดเฮา ใส่บักพริกป่น ข้าวคั่วป่น เสร็จ วิธีพี่น้องครับ ร้อย ประมาณนี้พี่น้องนี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ในกล่องเห็นบ่ แป๊บนึงผมบอกกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียน กล้องก็สิเอียงๆ หน่อย ขอโทษขออภัยพี่น้อง พื้นเฮียนมันบ่ได้กันครับ สิเฮ็ดบ่เผ็ดเนี่ย เฮ็ดให้เด็กๆ ไปกินไปโรงเรียนครับ เฮ็ดบ่เผ็ด สาวกินไปโรงเรียน ลาบหมูน้ำตกครับพี่น้อง ได้ลาบหมูน้ำตก คลิปนี้ก็อย่าสั่นเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวซื่อดอกพี่น้อง ไปโรงเรียน เพิ่มเติมก็สิพามาเบิ่งนกเขาต่อมาได้หลายตัวพี่น้อง นกหลายตัวแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มเต็มเฮียนแล้ว มันมีหม่องแขวนแล้วพี่น้อง นัวพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหมักรสดีเพียงอ่ะ ใส่ปลาหลายเบอร์นี่ เครื่องหมูลังเด้ง หมูกรอบ แซ่บพี่น้อง บ่เผ็ดปานใด ยังบ่แซ่บท้อง เอา คลิปนี้ก็มีหลาย พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวตอนเช้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ต่อจากนึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเฮ็ดคลิปที่สอง มาเฮ็ด <coughs> หมูน้ำตกสู่ลูกสาวกินไปโรงเรียน ขอชิม ชิมก่อนลูกเด้อ ก่อนบ่ใหญ่จะค่ำพี่น้อง หน้าก็ล้าง ฟันก็แปรงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตื่นมาก็เดี๋ยว เป็นคนที่ว่าเตรียมพร้อมทุกอย่าง ตื่นมาคือนึ่งข้าวแล้วครับ ล้างหน้าแปรงฟันเลยพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ มึงอายเขาเพื่อนๆ พี่น้อง ขอโทษขออภัยยังบ่สุภาพปานใดพี่น้อง ขอชิมก่อนลูกสาวครับ แซ่บพี่น้อง ไปเบิ่งของเขา เป็นหน้าตาแบบนี้ครับพี่น้อง หมูน้ำตกผมสูตรของช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกกินไปโรงเรียนช่วงเช้าเนาะพี่น้อง <coughs> สิบ่สวยบ่งามปานใด บ่หรูหราปานใดเด้อพี่น้อง กับข้าวก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะ หน้าตา พอเฮ็ดให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียนพี่น้อง บ่เฮ็ดเผ็ดครับ สิบ่มีพริกหลาย แต่งหน้าตาออกมาสิเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ไป ผมสิพาไปเบิ่งนกเขา คนมักนกเขาก็สิไปเบิ่งนกเขาคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิสั้นๆ ม่วนจักหน่อย พี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวช่วงเช้าให้ลูกสาวก่อนไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ กับลูกมื้อนึ่งข้าวพี่น้อง ต่อจากคลิปนึ่งข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดกับข้าวหมูน้ำตกครับ โทษขออภัยนี่ครับ นกต่อเฮาก็ยังนำโชคแหกอยู่นี่พี่น้อง เช้ามาก็ดึกเลยพี่น้องนี่ครับ เชลยนำโชคก็เริ่มหลายขึ้นพี่น้องครับ <coughs> แต่ก็ต่อบ่ค่อยได้หลาย แต่ก็ยังมีนกได้จับอยู่พี่น้อง จับมาก็นี่เชลยนำโชคคือกันครับ นี่ก็เชลยตัวใหม่ครับที่มาได้ล่าสุดพี่น้องนะครับ ได้มาประมาณนี้ นกยังหลายคือเก่า ช่วงเช้าพาพี่น้องมาเบิ่งจนบ่มีหม่องแขวนครับ นกเขา คนมักนกเนาะ <coughs> คนมักเลี้ยงนกก็สิมีแต่นกช่วงเช้าพี่น้อง ประมาณนี้ นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ ครับ เนาะ คลิปนี้ก็ช่วงเอามาย่างเฮ็ดหมูน้ำตกให้ลูกสาวกินไปโรงเรียนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ลาพี่ลาน้องเด้อพี่นี้พี่น้องครับ ขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็สิสั้นๆ เงี้ยๆ พี่น้องครับ คลิปนี้มาย่างหมูเฮ็ดน้ำตกให้ลูกสาวกินข้าวไปโรงเรียน พามาเบิ่งนกของนกเขาก็มีส่ำที่เห็นนะนกเขาพี่น้อง ก็ได้ไปต่อบางมื้อก็ไปต่อเนี่ย บ่ได้ลงคลิปเนี่ย เพราะมันบ่ได้นกพี่น้อง ก็เลยบ่อยากลงคลิป ย้านพี่น้องว่า ย้านพี่น้องเบื่อ โอ้ มาถ่ายหยังให้เบิ่ง บ่มีแนวใด ย้านเกิดกระแสดราม่าเข้ามาเนาะพี่น้อง ก็มีหลายครั้งอยู่ แต่ก็ผมก็เลยบ่ลง ได้ผมยังสิถ่าย บ่ได้ผมก็บ่ถ่าย ทำพี่น้องได้เบิ่งเนาะ ผมสิบ่โหลดคลิป บ่ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง คันบ่ได้นกพี่น้อง คันได้นกผมก็ยังเห็นลงคลิป ก็มีได้เป็นบางเทื่ออยู่พี่น้อง นกก็ได้ ช่วงนี้ก็มันเล่นยากต่อยากพี่น้อง คนหลาย เซียนหลายเล่นหลายต่อ มันก็บ่อยากเข้า โตมันสิเก่ง โตมันเก่งแน่ เพิ่นก็ไปเอามาก่อนเฮา เอาไปรุ่นมันก็บ่มีนกโตกล้าโตเก่งเนี่ย มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ่หลายแยกกันนะพี่น้อง มาเฮ็ดหมูน้ำตกให้ลูกสาวกินข้าวไปโรงเรียนก็เสร็จไปเรียบร้อย คลิปนี้ก็มีหลาย พาพี่พาน้องมาเบิ่งนกเขา มาเบิ่งวิถีชีวิตการเป็นอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องได้รับชมไปนำกัน การผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็อยู่สั้นๆ เฮียนเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดหมูน้ำตก แต่ว่าก็บ่ได้ย่างให้พี่น้องได้เบิ่ง สามารถตอนเฮ็ดตอนทำให้พี่น้องได้รับรู้รับชมนำกันนำพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ว่าใจใดบ่สุภาพ ว่าใจใดบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับพี่น้อง หมูน้ำตกผมสูตรของช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกกินไปโรงเรียนช่วงเช้าๆ พี่น้อง บ่สวยบ่งามบัด